กับเราให้เจ็บช้ำใจ ลองไปเก็บก้อนหินขึ้นมาสักอัน ถือมันอยู่อย่างนั้น และบีบมันไว้
ให้แรงจนสุดแรง ให้มือของมือมันเริ่มสั่นใครคนนั้นยิ้มให้ฉัน เพราะว่าเจ็บมือใช่ไหม ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ เธอทำตัวของเธอเอง ให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร มีอะไรทำร้ายเธอ ที่ไม่รักมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง ใครมาทำกับเธอให้เจ็บช้ำใจ ก็แค่ให้ก้อนหินก้อนนั้นให้เธอรับมา เพียงแค่จับมันโยนให้ไกลสายตา หรือเธอปรารถนาจะเก็บมันไว้ หากโยนทิ้งแบกไป หัวใจของเธอก็หากยังทำตัวแบบนั้น เพราะมันปวดใจใช่ไหม มีอะไรจะทำร้ายเธอ แต่เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง ให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง อะไรที่ทำร้ายเธอ เธอทำตัวของเธอเอง ให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ เขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับเอง
เขาทำร้ายเพราะใจเธอรับไว้เอง
อ่ะแม่ยกมอบพวงมาลัยให้เด็กๆได้นะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวครูขอสัมภาษณ์นิดนึงว่าชื่ออะไรกันบ้างสั้นๆเอาชื่อเล่นก็พอลูก ชื่ออะไรครับ
เซนเตอร์
เซนเตอร์ หนูมีมาอยู่แล้วชื่ออะไรลูก
ชื่อผิงอันค่ะ
ผิงอันค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
ชื่ออลิสค่ะ
น้องอลิสนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอวาค่ะ ชื่อเจ้าขาค่ะ
โอเค ซึ่งทั้งหมดเนี้ยคือ <laughs> อาจจะมีบางคนที่เคยมาเรียนแล้ว แล้วก็กลับมาเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คืออลิสนะครับ แล้วก็ส่วนเซตนี้ก็คือเซตที่เพิ่งเริ่มเรียนทั้งหมดนะครับ เพิ่งเรียนไปทั้งหมดคือ1ครั้งใช่ไหมหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรหนึ่ง period นะครับ ที่จะเริ่ม 1 ครั้งเราจะลงสมัครสมาชิกใหม่ทุกๆ 3 เดือนนะครับ อันนี้ก็คือ 3 เดือนแรกที่ร้องได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูแก๊งอีกแก๊งนึงดีกว่านะครับขอเสียงปรบมือให้กับแก๊งของก้อนหินก้อนนั้นด้วยครับ ที่ฝึกพื้นฐานกัน โอเคโหแฟนคลับเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเฮ้ยระวังไมค์อันนั้นลูก อีกกลุ่มหนึ่งอันนี้คือมากกว่า 3 เดือนแล้ว ใช้ระยะเวลาจำนวนหนึ่งมีพื้นฐานขึ้นมาแล้ว กลุ่มเมื่อกี้จะสังเกตว่าเริ่มร้อง ฟังออกแล้วว่าตัวเองร้องเสียงไม่ค่อยเพี้ยน แล้วก็ไม่คล่อมจังหวะ แต่อาจจะมีบ้าง เพราะว่าเรายังต้องฝึกพื้นฐานอันนี้เพิ่มเติมต่อ แต่คราวนี้กลุ่มที่มีจังหวะในหัวใจแล้ว แล้วก็เริ่มร้องเพลงที่จับความเพี้ยนเนี่ยได้แล้วเนี่ยเขาก็จะร้องตรงมากขึ้น แล้วก็จะเริ่มมีเทคนิคขั้นสูงมากขึ้น เริ่มมีลายประสานมากขึ้น เรามาดูกันว่าแก๊งนี้จะเป็นยังไง ขอเสียงปรบมือกับแก๊ง Revolting Children ด้วยครับ